สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวสั้นๆนะครับ AW ครับเพื่อนครับ รหัสรุ่น AW ตัวนี้เป็น AW เอช เอ็กซ์ เอ่อ เอ็น อี ครับเพื่อนครับ AW เอ็น อี สามศูนย์ศูนย์สอง นะ สีดำนะ ถ้าเป็นตัวสีเงินนี้ AW สามศูนย์ศูนย์สาม เออ ต่างกัน สามศูนย์ศูนย์สอง สีดำนะ สามศูนย์ศูนย์สาม สีข้างขาว ข้างขาวนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเหมือนกันหมดนะ ด้านบนนะ ต่างกันด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้ปัดสีขาวกับอันนี้เป็นดำล้วนนะเพื่อนๆครับ สองตัวนี้ไกเป็นไกรูปดาวสวยๆตัวนี้นะครับ ราคาสีดำอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ราคาสีเงินอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับ ไกเป็นไกแต่งด้ามเป็นประกับลายไม้นะพลาสติกลายไม้นะครับ มี checker ด้านหลังด้านหน้านะครับ จับแล้วรู้รู้สึกกระชับมากนะ ไกเป็นไกแบบซิงเกิลนะครับ ต้องขึ้นลำถึงจะยิงได้นะครับ ระบบไกมี half cock กันนกตกนะครับ แล้วก็มีระบบ safe นะ ต้องง้างนกสุดถึงจะขึ้น safe ได้นะครับ ปลด safe ลงเหนี่ยวไกนะครับ ง้างนกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้น safe เหนี่ยวไกนะครับ ปลด safe ลงเหนี่ยวไกไม่ทำงานนะ ต้องกดหลังอ่อนด้วยนะครับ อ่า ถึงจะถึงจะทำงานได้ อ่า ตัวนี้ safe ถ้านกชิดโครงแบบนี้จะขึ้น safe ไม่ได้นะครับ ด้านหน้ามีเกลียวสำหรับใส่อะแดปเตอร์ใส่พวก taser ใส่ลูกเรืองแสงนะครับ ใส่อุปกรณ์เสริมได้อีกเยอะเลยนะครับ ศูนย์หลังกับศูนย์หน้านะครับ เป็นรูปจุดไข่ปลามองง่ายมาก ผมชอบมากเลยถ้าเป็นทรงแบบนี้นะ นกก็เป็นนกแบบนกแต่งด้วยนะ หลังอ่อนก็เป็นหลังอ่อนแบบทรงแต่งนะครับ เท่ๆมาเลยนะสองตัวนี้ต่างกันแค่สีด้านข้างนะฮะ สีขาวกับสีดำล้วนเพื่อนๆ ราคา สี่พันสี่ร้อย บาท เออ สี่พันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นตัวสีดำนะครับ จัดเซตพร้อมเล่นตรงนี้เพื่อนๆครับ มีแก๊สลูกซิลิโคน แล้วก็ตัว speed loader ตัวนี้นะครับ บวกอีก แปดร้อย นะฮะ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ บวกอีก แปดร้อย เอ้ย สี่พันห้าร้อย บาท ขออภัย สี่พันห้าร้อย บาท บวกอีก แปดร้อย จบที่ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ สี่พันแปดร้อย บาท ตัวนี้นะ สี่พันแปดร้อย บวกอีก แปดร้อย จบที่ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับ ต่างกัน สามร้อย เอาง่ายนะอ่ะ มาดูน้ำหนักครับ มาดูน้ำหนัก น้ำหนัก น้ำหนักตัวปืน น้ำหนักตัวปืนอยู่ที่ เก้าหกสี่ นะครับ ก็เกือบกิโลนะ แล้วก็อันนี้มีแก๊สมีลูกแล้วนะ ลำกล้องครับเพื่อนๆครับ มาเต็มๆเลย ห้า นิ้ว อ่ะ มาดูความแรงครับ มา ความแรงตัวปืน ขึ้น safe ก่อนเหนี่ยวไกอ่ะ ปลด safe ลง มา ฟืบปั๊บปั๊บโป๊ะโคะเข้าไปนะครับ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบ นะ ประมาณนี้ ขึ้น safe ก่อน อ่ะ สามร้อยสามสิบห้า สามร้อยสามสิบสี่ สามร้อยสามสิบสอง ความแรงก็ถือว่าโอเคนะ ขึ้น safe ตบ safe ลง โอเคนะครับ ลูกหมดสไลด์แขวน ตบ safe ลง หนึ่ง magazine เนี่ยจะบรรจุอยู่ประมาณ สิบหก นัดนะครับ เพราะว่าเป็น magazine แถวเดียว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะ ตัวนี้เป็นรุ่น Classic Division นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอแล้ววงมาแล้ว